หลังจากปล่อยให้หลายคนเป็นห่วงอยู่นานนะครับ เมื่อคุณแม่ลูกหนึ่งทาทายังครับ โพสต์ภาพตัวเองเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ล่าสุดเธอก็ออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่มีสีหน้าสดใส พร้อมกับแจ้งผลตรวจโดยระบุครับว่า ผลที่ออกคือลำไส้อักเสบกับไมเกรนกำเริบค่ะ ต้องอยู่โรงพยาบาลก่อนเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ทานะคะ
นอกจากนี้นะคะ คุณทาทาก็ยังได้เผยคลิปตอนที่น้องเรนมาเยี่ยม คอยให้กำลังใจไม่ห่างตลอดที่คุณแม่อยู่โรงพยาบาล ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจอย่างดีให้คุณทาทาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ทีมข่าวก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณทาทานะคะ ออกจากโรงพยาบาลไวๆค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ